สวัสดีครับ พบกับผมบูมกับช่องภาษางูนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาแชร์ trick นะครับ ประสบการณ์การใช้งาน Chatgpt นะครับของผมนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มากขึ้น ก็ปลั๊กอินที่ผมจะมาแชร์นะครับ ในวันนี้จะมี 3 ปลั๊กอินหลักๆนะครับ ปลั๊กอินแรกนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กอินเกี่ยวกับการสรุป summary นะครับ เนื้อหาที่เป็น fact จากไฟล์ PDF นะครับ ก็จะช่วยทำให้เราได้ Insight ต่างๆนะครับ โดยที่ลดเวลาการอ่านและสรุปของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็อันที่2นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Data Analytics นะครับ สมมุติว่าเรามี Data Set นะครับ ขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เราก็จะช่วยจะให้ Chatgpt นะครับ ช่วยประมวลผลนะครับทำการสรุป Insight ต่างๆ ออกมาให้เรา และอันที่3นะครับก็จะเป็นการสรุปสคริปต์นะครับ จากคลิป YouTube มาดูกันว่า Chatgpt แบบจ่ายเงินเดือนละ 20 เหรียญเนี่ย มันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเลือกเป็น Chatgpt 4 นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ วันที่ 24 กันยา 2566 นะครับ ก็จะเป็นแบบเสียเงินรายเดือนนะครับ เดือนละ 20 เหรียญนะครับ ก็หลักๆเนี่ย การจะใช้งานฟีเจอร์ Advanced ของ Chatgpt ได้เนี่ย ให้ไปที่ Beta Feature นะครับ แล้ว Enable 2 อันนี้ก่อนนะครับ ในเบื้องต้นก็คือเราจะใช้ปลั๊กอินกับทำ Advanced Data Analytics นะครับ ทีนี้สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือการสรุป PDF นะครับ ก็การสรุป PDF นะครับ เราก็จะต้องเลือกใช้ในส่วนที่เป็นปลั๊กอินหรือว่าส่วนเสริมนะครับ ซึ่งอันนี้พัฒนาโดย Developer นะครับ ไม่ได้พัฒนาโดย Chatgpt โดยตรงนะครับ ก็อาจจะมีความเสี่ยงด้านข้อมูลนิดหน่อย พอเข้าไปเสร็จนะครับ มันจะมี Plugin Store นะครับ เมื่อกี้นะครับ ให้เข้าไปแล้วเลือกติดตั้งตัวที่เราจะใช้งาน ในที่นี้นะครับ ผมก็จะใช้ตัว AI PDF นะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กอินที่จะใช้ในการสรุปเนื้อหา PDF ทีนี้สมมุติว่าเราไปอ่านในเน็ตนะครับ เราจะหา PDF นะครับ Trend Analysis นะครับ Twitter นะครับ PDF เราจะต้องไปหาไฟล์ PDF นะครับ using R นะครับ อันนี้จะใช้ภาษา R อ่ะมีไหม อ่ะไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่าหายไปไหนละเนี่ยครับ Trend Analysis using R นะครับ ตรงนี้เราก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยผมก็จะเอาโยนใส่ Google Drive นะครับ แล้วก็ทำแชร์ลิงก์นะครับ ตั้งสิทธิ์ให้มันแชร์ได้แบบนี้นะครับ ก็คือทุกคนสามารถเห็นแล้ว Copy ลิงก์มาครับ แล้วก็เราก็จะใส่คำสั่ง prompt ง่ายๆนะครับ summary นะครับดูซิว่ามันจะขึ้นมาให้เราว่ายังไงนะครับ มันก็จะใช้ AI PDF เมื่อกี้นะครับ ในการพยายามอ่าน PDF ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งมันบอกว่ามันอ่านไม่ได้นะครับซึ่งมันก็ suggest วิธีที่ทำให้มันอ่านได้โดยการอัปโหลดขึ้นไปใน AI Drive ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเว็บไซต์ AI Drive นะครับ ตรงนี้ เราก็ทำการอัปโหลดนะไปที่อัปโหลด คลิกที่ไฟล์อัปโหลด แล้วก็อัปโหลดไฟล์เมื่อกี้ลงไป Trend Analysis นะครับ ในที่นี้ผมอัปเดตนะครับ อัปโหลดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Copy prompt นี้มานะครับเราก็ copy to Chatgpt นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเรา PDF เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะเราใส่ prompt ให้มันเลยครับ เนื้อหาเป็นภาษาไทยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมแนะนำเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่ามันจะประมวลผลเร็วกว่า Tokenize ดีกว่า แล้วก็ความเสถียรมากกว่าภาษาไทยนะครับ เพราะว่าภาษาไทยยากกว่าภาษาอังกฤษ แต่ในที่นี้เนี่ยผมสรุปให้ดูนะครับ ก็หลักๆก็คือเนื้อหามันจะเริ่มที่หน้าที่3เนาะเนื้อหาหน้าที่3เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลหา pattern ในข้อมูลการใช้ภาษา R นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลกราฟิกสถิตินะครับ หน้า 4 ก็จะเป็นการสำรวจตรวจสอบสิทธิ์มาตรฐานเปิดให้ใช้อะไรแบบนี้นะครับ มันมี10 11 หน้าหรือว่า 15 หน้าไม่แน่ใจหน้า 5 หน้า 6 นะครับ แนวโน้มเซลไฟนะครับเซลฟี่ป่ะ ไม่แน่ใจนะอ่านผิดป่ะ แล้วก็ข้อสังเกตเกี่ยวกับการวิเคราะห์นะครับ ตัวแปรอะไรพวกนี้นะครับ วันที่ใช้เป็นภาษาไทยก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดเลยนะครับเขาก็เพิ่มเติมว่ามีคำถามอีกไหมอยากถามถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์พร้อมถามครับ ทีนี้สมมุติว่าเราเมื่อกี้ก็คือเราต้องอัปโหลดเข้า AI Drive นะครับ แต่ในกรณีที่มันเป็น Public PDF นะครับ เราก็สามารถให้มันสรุปได้เลยนะครับ สมมติว่า AI หาไฟล์ PDF ในเน็ตนะครับ .pdf มันก็จะเจอตัวแปลง PDF อีกเนาะ อาหารหลักหน้าหมู่5หมู่ .pdf นะครับ ไม่มี PDF นะครับ เราพยายามหาไฟล์ PDF อยู่นะครับตอนนี้ pandas แล้วกันนะ ไม่มีนะครับ ผมก็พิมพ์ PDF file example นะครับ มีแค่คำว่า dummy file นะครับ Finance นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่านะครับ Finance นะ ก็ข้อจำกัดของมันนะครับ มีก็คือมันจะสรุปได้ตามจำนวนโทเค็นที่กำหนดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณถ้า PDF ภาษาอังกฤษก็ 15 หน้านะครับ เราจะสรุปอันนี้นะครับ มันจะสรุปได้แค่หน้า 15 นะครับ ถ้าท่านจะเอามากกว่านี้นะครับ ท่านก็ต้องตัดไฟล์ PDF เป็นส่วนๆแล้วสรุปแยกส่วนนะครับ แต่มันก็ช่วยลดเวลาได้พอสมควรแหละ 85 หน้าเนี่ยสรุปแป๊บเดียวนะครับ มันก็บอกว่าเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ Basic Finance นะครับ Chapter 1 Chapter 2 Chapter 3 เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ Summary เป็น Bullet Point ให้เรา ถ้าอยากให้เป็น Bullet ก็เพิ่ม prompt ให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ก็จะมี 4 5 6 7 8 7 บทนะครับ 8 บทนะครับ เราก็บอกว่า in detail in forex แล้วกันนะ chapter 7 give insight แล้วกันนะ ขอให้คำศัพท์กว้างๆไว้ก่อนนะ มันก็จะไปหาใน chapter 7 มาให้เรานะครับ ดูซิว่า chapter 7 เนี่ยซึ่งเป็นหน้าหลังๆละ ถ้าสั่งให้มันหา มันหาได้ไหมนะครับ ก็จะมีหัวข้อ intro to FX อะไรแบบนี้นะครับ ก็ summary มาให้เรา ที่สำคัญเนี่ยเราควรจะไป recheck กับเนื้อหานะครับ เพราะว่าตัว AI เนี่ยอาจจะไม่ได้สรุปถูกต้องนะครับ หรือว่ามีข้อผิดพลาดที่ร้ายแรง ถ้าเราเชื่อข้อมูลของมันนะครับ ดังนั้นเราให้มันสรุปเพื่อเป็น key information แล้วก็ก่อนจะเชื่ออะไรนะครับ ให้ไป recheck ในตัว document ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับปลั๊กอินตัวแรก เราก็ปิดนะครับ ก็สรุป PDF ช่วยงานเราได้เยอะนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ จะเป็น AI เกี่ยวกับ Data Analytics นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ไปที่ Chatgpt เหมือนกัน เมื่อกี้เราเลือก Plugin Beta นะครับ อันนี้เราจะกลับมาที่ Advanced Data Analysis นะครับ Beta เหมือนกัน ถ้าเรากลับไปที่ Plugin เห็นความต่างอะไรไหมครับ ตรงนี้ มันก็จะเพิ่มปุ่มอัปโหลดขึ้นมานะครับ เราก็จะ Analysis แล้วก็ให้มันประมวลผล Python ได้นะครับ โดยใช้ฟีเจอร์นี้ของ Chatgpt สมมุติว่าเราจะอัปโหลดไฟล์นะครับ ที่ชื่อว่าไฟล์ Titanic นะครับ ซึ่งเป็น Dataset นะครับสำหรับโจทย์ basic นะครับ ในการทำ classification ว่าจะมีผู้รอดชีวิตจากการล่มของเรือไททานิกไหม ก็เขาจะให้ฟีเจอร์เกี่ยวกับเพศอายุที่นั่งตำแหน่งชื่ออะไรแบบนี้มานะครับ เราก็ช่วยมันสรุปนะครับ EDA นะครับ Summary Data EDA and Find Insight from this file นะครับนะก็พร้อมแบบนี้ไปได้เลยนะครับ สะดวกไหมครับ มันก็บอกว่าเพื่อจะเริ่มนะครับ มันก็ต้องไปโหลดข้อมูลมาก่อน เราก็ดูว่ามันโหลดสำเร็จหรือเปล่านะครับ มันก็บอกว่าโหลดมานะครับ Dataset นี้ก็มีคอลัมน์ชื่อ passenger ID survivor p card name นะครับ แล้วไอ้นี้มันก็เขียนอธิบายให้เราเพิ่มนะครับ มี 12 คอลัมน์นะครับ เท่าที่มันบอกนะครับ แล้วก็มันจะทำตัว descriptive statistics นะครับ บอกว่ามันมี 891 row 12 คอลัมน์นะครับ แล้วก็ missing value มีไหม age missing เยอะนะครับ cabin ก็เยอะ 600 กว่าจาก 800 กว่า EDA and plot graph อันนี้ผมเขียนลูกทุ่งนะครับ เวลาเขียนจริงต้องละเอียดกว่านี้ Find insight สั่งมันไปแบบนี้นะครับ เราก็วิเคราะห์ข้อมูลได้ใน dimension ที่หลากหลายนะครับ แต่ถ้าในเบื้องต้นท่านก็อาจจะไป pivot นะครับ แต่อันนี้ก็คือ key finding แล้วก็ insight conclusion นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเวลาวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย พยายามเขียนให้ได้ใน format นี้นะครับ อันนี้มันก็จะไปเรียก Python นะครับทำ distribution ต่างๆขึ้นมานะครับ เห็นนะ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็น Matplotlib นะครับ แล้วมันก็มี observation of distribution นะครับ Summary with feature related to survival. มันก็จะ summary ให้เราเพราะเราอยากว่าโจทย์ของเราก็คือใครรอดใช่ไหม เราให้มันลอง summary ออกมาดูนะครับปึ๊บ observation นะครับ เอาสุดท้าย embark นะครับ embark from Cherbourg มีอัตราการรอดสูงนะครับ อันนี้ก็ผู้หญิงมีโอกาสรอดสูงนะครับ แล้วก็ first class passenger นะครับ มีโอกาสรอดสูงก็คือเขาช่วยคนรวยหรือว่าคนอยู่ first class ก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ insight ต่างๆ เกี่ยวกับพวกนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ 2 ที่มันช่วยเราได้ เป็นไง ช่วยไหมประหยัดเวลาได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่เราก็ต้องมาดู Data มาบิดมา pivot มาเช็คอะไรอีกทีนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองทำ distribution ดูว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอันที่ 2 ที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ที่มาแชร์นะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นปลั๊กอินเหมือนกันนะ ก็ในที่นี้ผมจะปิดปลั๊กอิน AI PDF นะครับ แล้วก็เปิด Wolfram Alpha ก็อาจจะทุกคนไม่ได้ใช้เท่าไหร่ ผมจะเปิด VoxScript นะครับ ทีนี้เราจะเปิด YouTube นะครับ ก็พิมพ์ Python นะครับ 5 minute นะครับ พิมพ์ผิดมันก็มานะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นคลิป Python 5 minute นะครับ เราจะให้มันช่วยสรุปคลิปวิดีโอนี้ให้เรานะครับ ทีนี้วิดีโอนี้เนี่ยมันก็จะมีสคริปต์นะครับ วิดีโอที่จะทำตรงนี้ได้ จะต้องมีสคริปต์ขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องมีสคริปต์นะครับ ก็คือเขาต้องทำสคริปต์ อันนี้เป็นปลั๊กอินที่ผมลงเพิ่มเพื่อทำให้ดูสคริปต์ได้ง่ายได้ไวขึ้นนะครับ พอมันมีสคริปต์ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถให้มัน summary with ChatGPT ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ copy URL หรือว่า copy prompt ตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมจะ copy URL นะครับ this video on YouTube นะครับ on หรือ in ไม่รู้นะครับ ใส่ลิงก์ให้ไปนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยถามว่าได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีทรานสคริปต์หลักๆ คือมันไม่ได้ดูวิดีโอนะครับ มันไปดึงตัวสคริปต์เมื่อกี้นะครับ ของวิดีโอมา แล้วก็ทำการ analyze นะครับ แล้วก็สรุปสคริปต์ให้กับเรานะครับ ข้อจำกัดเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะ limit token ไว้ที่ประมาณ 5,000 นะครับ ดังนั้นก็วิดีโอที่สรุปได้นะครับ ก็ต้องถ้าจะเอามาทำนะครับ ก็ต้องแบ่งช่วงประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ถ้ายาวกว่านั้นก็อาจจะเกิน limit นะครับ อาจจะไม่ได้นะครับ ต้องทำการซอยนะครับ ก็วิดีโอ 5 นาทีนี้ครับ มันก็สรุปว่ามันมีคอนเซปต์อะไรบ้างนะครับ ที่ควรรู้ใน Python Comment นะครับ Basic Arithmetic Variable List Dict Set Logic Boolean Loop นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างโค้ดนะครับอ่ะเราถามมันเล่นๆนะ มันไปฟังไว้ละ Do you have more example code มันดูรู้เรื่องเปล่า อยากรู้ ถ้ามันได้แค่เทคมันก็คงเขียนโค้ดไม่ได้เนาะมี for loop ด้วยนะครับ while loop นะ handle error นะ handle exception try except ก็เอามาให้เรานะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ while loop ใช่อันนี้ป่ะใน YouTube เราก็ไปดูที่คลิปนะครับ มี while loop ไหมอ่ะอันนี้ ก็มีเสียงนิดนึงนะครับ
So in this of color, we get the word hello world, use its name. So every item in a dictionary has a name. Of course.
ดูว่าตรงไหมครับ อันนี้มันบอกว่าไงนะ while loop x เท่ากับ 10 นะครับ หรือว่าเราจะ copy script นี้แล้วมาตัดก็ได้นะ ถ้าจะทำจริงๆทำแบบนี้ง่ายกว่าก็ตัดทุกๆ 3,000 คำแล้วกัน เราโยนใส่ ChatGPT แล้วก็สรุปเป็นช่วงๆมา แล้วก็เอามา mix กัน แล้วก็สรุปรวมอีกทีหนึ่งนะครับ มีตรงนี้ด้วยจริงด้วย y x เท่ากับ 10 y x มากกว่า 0 print x ลบเท่ากับ 1 นะครับ เนี่ย มีตรงนี้ด้วย แสดงว่านอกจากมันไปแกะสคริปต์นะครับ มันก็สามารถ convert สคริปต์นั้นเป็นโค้ดได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็อันนี้คืออาจจะเป็นงานเกี่ยวกับ Data Analytics ถ้าเป็นวิดีโอทั่วไปมันก็ทำได้เช่นกันนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เปิด Notepad ขึ้นมานะ ปึ๊บ Copy อย่างนี้นะครับ เราก็วางใน Notepad นะครับ แล้วก็เอาไป analyze ตรง Data Analytics นะครับ เนี่ย ตรงนี้เสร็จท่านอาจจะต้องเขียนโค้ดเพื่อ split ออกมาทีละ 2-3 พันคำแล้วเอามาต่อกัน แล้วสรุป บังเอิญคลิปนี้มัน 5 นาที ผมคิดว่า 5 นาทีมันสรุปได้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ตัดอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นคลิปยาวนะครับ ก็ตัดทุก 5,000 คำ 3,000 คำ หรือไม่ก็ทุกๆ 4 นาทีก็จะกำลังสวยนะ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ตัว ChatGPT มันช่วยอะไรชีวิตเราได้เยอะไหม สำหรับผมเนี่ยก็จะเน้น Present ไปทาง Data Analysis นะครับ อนาคตมันก็คง support พวกวิดีโอ real time มากขึ้น พวก Image พวกเสียงนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยไอ้ที่มัน stable แล้วเราใช้ได้เลยเนี่ย มันก็เป็นไปดังที่ผมแสดงนะครับ ก็หากในอนาคตมีอัปเดตนะครับ ก็ผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ วันที่ผมอัปเดตวันนี้ก็คือเดือนกันยา 2566 นะครับ ก็ผมจะทิ้ง contact ไว้ใต้คลิปนะครับ หากมี topic อะไรน่าสนใจก็อีเมลมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าผมไม่ได้ตอบหมายถึงว่าผมอาจจะไม่ว่างเวลานั้น หรือว่า topic นั้นไม่อยู่ในความสนใจหรือว่าผมไม่สามารถตอบได้นะครับ ก็พบกันใหม่กับช่องภาษางูสวัสดีครับ